ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสนะคะ ก็ได้ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล โรงเรียนสุขิริน โรงเรียนนิคมพัฒนา 5 และโรงเรียนรักไทยนะคะ จัดค่ายปฏิบัติธรรม เยาวชนต้นกล้าแห่งความดีค่ะ ระหว่างวันที่ 13-14 สิงหาคมที่ผ่านมา ที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้ร่วมกับชมรมพุทธศาสตร์สากล โรงเรียนสุขิริน โรงเรียนนิคมพัฒนา 5 และโรงเรียนรักไทยนะคะ จัดค่ายปฏิบัติธรรม เยาวชนต้นกล้าแห่งความดี ให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 70 คนด้วยกัน ได้รับความเมตตาจากคณะพระวิทยากรจากที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น และชมรมพุทธศาสตร์สากลในการจัดอบรมในครั้งนี้ค่ะ สำหรับกิจกรรมที่ทางทีมงานจัดขึ้นนะคะ ทุกกิจกรรมสอดแทรกธรรมะให้กับน้องๆ ได้ลงมือปฏิบัติธรรม แล้วก็ลงมือปฏิบัติฝึกฐาน 5 ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย ซึ่งเป็นกิจวัตรที่เด็กๆจะต้องนำมาปรับใช้ในชีวิตจริง นอกจากนี้ยังได้เล่นเกมสันทนาการที่สอดคล้อง แล้วก็สอดแทรกการทำงานเป็นทีม การใช้ชีวิตร่วมกันนะคะกับผู้อื่น แล้วก็ข้อคิดต่างๆ นอกจากนี้ยังได้รับฟังธรรมะเรื่องพระคุณพ่อแม่นะคะ จากพระอาจารย์สุชยา มุนิเสฏโฐ หัวหน้าที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็น ทั้งนี้เพื่อปลูกฝังให้เด็กๆนะคะ ได้รักคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณค่ะ น้องๆนะคะก็ มีความ สนุกสนานนะคะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความปลื้มปิติ ภายหลังจากการอบรมน้องๆตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมในครั้งนี้นะคะ ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่อไปค่ะ